強くなれる理由を知った。僕を連れて進め。泥だらけのその向こうによこわばる心震えるでは掴みたいものがある。それだけさ。夜の匂いに空に何でも変わっていけるの。
Yeah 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 こんにちはいらっしゃいませ D J Ten Smith Channel です Yeah ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวดาบพิฆาตอสูร nichirin blade ดาบโลหะของ ซาบิโตะ อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับผม Yeah ดาบเล่มนี้ไม่ค่อยมีใครขอ request เข้ามาเท่าไหร่ เพราะไม่รู้ว่าเขามีดาบหรือว่าไม่ค่อยมีคนชอบซาบิโตะ แต่มีคนชอบไอ้นี่หน้ากากมาก หน้ากากซาบิโตะอันนี้แอบเผลอพูดไปว่าเป็นหน้ากากแมวตอนนั้นซาบิโตะกับ makomo จริงๆแล้วมันคือหน้ากากสุนัขจิ้งจอก <laughs> ขออภัยด้วย มันเหมือนแมวอ่ะ เหมือนไหมล่ะ <laughs> แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหน้ากากอันเนี้ยใส่ทำไมความหมายว่ายังไง รู้แต่ว่าอาจารย์เขาเป็นคนทำหน้ากากให้ แล้วก็มีรอยแผลเป็นเหมือนหน้าเขาเลยนะครับ คนที่จะมีหน้ากากก็คือมีอาจารย์ที่หน้ากากจมูกแดงๆ makomo แล้วก็มีทันจิโร่ด้วยตอนฝึกเนาะก่อนที่จะไปดูรีวิวดาบกัน ตอนนี้เรามา อี พี ที่ สิบสอง แล้ว ผู้ติดตาม Subscriber บน YouTube Channel ดี เจ Ten Smith มีทั้งหมดตอนนี้ เก้าพัน คนแล้วครับ อาริกาโตโกซาเฮมาสตาโอ้ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับ ไม่รู้ว่าชอบการรีวิวหรือว่าอยากได้รางวัลกันแน่นะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเข้ามาแล้ว เราเป็นพี่น้องเราเป็นครอบครัวเราเป็นสมาชิกกันแล้ว ต่อไปก็จะมีกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆนะ รู้ว่าทุกคนอยากได้รางวัลอยากได้ของ เดี๋ยวก็จะหากันมาเรื่อยๆ ถ้ากิจกรรมนี้ไม่ได้ก็เดี๋ยวดูกิจกรรมต่อไปว่าจะมีอะไร ไปตามที่เพจ Facebook พี่ด้วยนะ ดี เจ Ten Smith บนนั้นอาจจะมีเรื่องกติกา มีเรื่องการคุย เดี๋ยวจะมีการโหวตด้วยว่าต่อไปจะทำกิจกรรมอะไรกันดี อยากได้รางวัลของอะไร จะให้ตั้งกติกาแบบไหนกันดี เดี๋ยวจะถามความเห็นน้องๆ และเพราะว่าเรามีหลายคนกันแล้วนะครับ คราวนี้เรามาอัปเดตตารางอันดับที่ หนึ่งถึงสิบ กันหน่อย เสาร์ที่แล้วลงไปแล้วบนเพจ Facebook เดี๋ยวจะให้ดูกันที่คลิปนี้อีกหนึ่งรอบไปดู เป็นไงล่ะที่หนึ่งถึงที่สิบมีการขึ้นลงแล้วก็มีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะมีคนเก่าตกอันดับไปมีคนใหม่เข้าขึ้นมาแทนสนุกมากๆเลยกิจกรรมนี้บอกแล้วมันเหมือนกับเนี่ยทันจิโร่ฝึกดาบกับซาบิโตะอยู่ทุกคนกำลังฝึกฝนขึ้นอยู่กับความขยันหมั่นเพียรกว่าทันจิโร่จะผ่าหินได้ใช้เวลาเกือบปีนึกออกไหมแล้วกว่าเขาจะเข้าไปฝึกได้กว่าเขาจะได้ดาบกิจกรรมเนี่ยที่พี่คิดขึ้นมามันก็คล้ายๆกันเลยนะครับ คราวนี้ไปดูที่หนึ่งกับที่สองเนี่ยตอนนี้โอ้โหที่หนึ่ง สี่พัน กว่าไลค์ที่สองตามมาติดๆ สามพัน กว่าไลค์แล้วนะครับที่สิบเนี่ยอยู่ที่สี่สิบสี่ไลค์ตอนนี้ก็ใครยังไม่ถึงสี่สิบสี่เนี่ยรีบไปชวนเพื่อนรีบไปปั่นไลค์ขึ้นมาถ้าอยากติดหนึ่งในสิบนะก็อัปเดตให้ดูทุกอาทิตย์จนกว่าจะหมดเขตปิดผลนะสามสิบเมษายนตอนเที่ยงคืนแล้วก็ประกาศผลวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับไปดูไปดูกัน แต่พี่จะบอกทุกครั้งนะทั้งบนเพจแล้วก็ในคลิปด้วยว่าใครที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าใครที่เล่นกิจกรรมอยู่เห็นยอดสูงๆแล้วอย่าท้อนึกออกไหมบอกตลอดเลยว่าอย่าท้อเพราะมีเวลาอีกต้องนานเป็นเดือนๆนะแต่คราวนี้พอพี่เห็นตารางล่าสุดเสาร์ที่แล้วอันดับ ท้อเถอะครับ <laughs> สี่พัน กว่าไลค์พี่ยังไม่เคยได้เลยโพสแชร์อะไรไป <laughs> เฮ้ยไม่ได้สิ ห้ามท้อเด็ดขาดเหมือนทันจิโร่เหมือนเสาหลักเหมือนหน่วยพิฆาตอสูรทุกคนเราต้องไม่ท้อนะครับพยายามต่อไปสู้ๆทุกคนเย้น้องๆหลายคนเพิ่งเข้ามาเห็นกิจกรรมนะครับก็เข้ามาร่วมได้ถ้าคิดว่าตัวเองมีฝีมือพอมีความพยายามพอที่จะสู้คนที่เข้ามาก่อนหน้านี้ได้นะครับอย่าเพิ่งท้อแล้วก็ต้องขยันหมั่นเพียรอย่างที่บอกขยันขยันขยันนะครับแต่มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากทั้ง Facebook TikTok YouTube คนที่เข้ามาเนี่ยแล้วยังไม่ได้ไปฟังไม่ได้ไปอ่านกติกาเห็นแค่คลิปที่พี่บอกว่ามีรางวัลอะไรจะแจกบ้างสนใจแต่รางวัลไม่ได้สนใจกติกาเลยนะครับฟังกติกาดูกติกากันให้ดีๆพี่ไม่ได้แจกรางวัลให้ฟรีๆแค่มาติดตามต้องร่วมกิจกรรมทำตามกติกานะครับทุกคนส่งเข้ามาขอขอขอหนูอยากได้นู่นหนูอยากได้นี่หนูไม่มีเงินซื้อพ่อแม่หนูไม่ซื้อให้พี่รู้เหตุผลพวกนี้พี่เลยทำกิจกรรมเพื่อแจกขึ้นมาให้มีโอกาสได้นะครับแล้วของพวกนี้พี่สะสมนะ มันดูเป็นของเล่นก็จริงบางคนอยากได้ไปเพราะว่าจะเอาไปเล่นเอาไปโชว์เอาไปอะไรแบบนี้แต่พี่อยากให้ได้ด้วยที่มันทำอะไรขึ้นมาแล้วมันได้ด้วยความสามารถเราเราจะได้ภูมิใจได้ได้ของชิ้นนี้มาไม่ใช่อยู่ดีๆก็ได้มันมาเฉยๆพี่ก็เห็นว่าทุกคนเนี่ยนะดู cartoon ดู anime เนี่ยรู้เรื่องทุกอย่างละเอียดหมดเลยเวลาบางทีพี่รีวิวของไปทุกคนก็มาคอมเมนต์พี่ครับอันนี้ไม่ถูกครับพี่อันนี้ต้องแบบนี้ครับพี่พูดผิดพี่อย่างนี้พี่ยังเห็นว่าทุกคนแบบโอ้โหเก่งว่ะรู้เรื่องรู้ราวแบบของ cartoon ได้ดีมากๆอยากให้ทุกคนเนี่ย เป็นอย่างนั้นเหมือนกับกติกากิจกรรมตั้งใจดูตั้งใจฟังแล้วรู้เรื่องกับมันว่าเจตนาของพี่ที่แจกรางวัลคืออะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยก็คืออยากให้ตั้งใจเรียนเหมือนกับที่ดู cartoon น่ะเหมือนที่อ่านมังงะน่ะอ่านหนังสือตั้งใจเรียนแบบนั้นก็จะเรียนโคตรเก่งเลยเชื่อ เอาล่ะวันนี้มาดูดาบของซาบิโตะกันเลยพร้อมแล้ว let's go เย้โอเค ดาบของซาบิโตะเล่มนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับของคนอื่นเลย ฝักดาบเป็นไม้นะครับของซาบิโตะไม่ได้เป็นพลาสติกเหมือนของบางคนไม่ได้มีการหุ้มหนังเทียมมาอันนี้เป็นไม้แล้วก็ทำสีดำเงามาสวยเลยครับพวกข้อต่อตัวนี้สีทองอันนี้ปลายนี้เป็นสีดำอันนี้เป็นเหล็กนะครับสีทองตรงด้ามดาบนี้เป็นเหล็ก แล้วก็ตัวด้ามเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับโอ้ขออภัย เหมือนว่าด้ามดาบอันนี้จะเป็นไม้ด้วยครับไม่ได้เป็นพลาสติกแล้วก็ทำสีดำมาเหมือนฝักดาบเลยเออแล้วก็ด้านนอกเนี่ยพันมาเป็นเชือกไนล่อนสีขาวนะแล้วก็มีลายถี่ๆที่เป็นตรงกลางเหมือนว่าสำหรับตำแหน่งไว้จับด้ามดาบนะครับแบบนี้ ซือบะเป็นเหล็กนะครับทรงเดียวกับกิยูเลยแล้วข้างในก็เป็นสีเหมือนคล้ายๆเลือดหมูแบบนี้ตัดกับสีทอง ของซาบิโตะเนี่ยวัดกันแล้วเทียบมาดาบของซาบิโตะจะยาวกว่าดาบของเสาหลักหรือว่าของทันจิโร่ประมาณห้าเซน เออทำไมไม่รู้อันนี้ยาวกว่านะครับน้ำหนักก็ประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยแหละครับใกล้เคียงกันนะอาจจะหนักกว่านิดหน่อยเพราะว่ามันยาวกว่าเนื้อเหล็กเนื้อไม้มันยาวกว่านะมันก็อาจจะหนักกว่าได้นะครับ คำศัพท์อสูรวันนี้เสนอคำว่า จิ้งจอกเย้ ไม่ใช่ปลาและอาทิตย์นี้เพราะว่า ซาบิโตะเนี่ยก็คือปราณวารี เขามีปราณเดียวกับกิยูเขาเป็นเพื่อนกันฝึกมาด้วยกันนะครับ ก็เลยไม่พูดเรื่องปราณวารีและพูดไปสองคลิปแล้วตอนกิยูกับทันจิโร่หลายๆคนรู้แล้วใครยังไม่รู้ย้อนกลับไปดูได้ว่าปราณวารีนะภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายังไงแต่คลิปนี้เราจะมาพูดกันคำว่าจิ้งจอกเพราะว่าหน้ากากอันนี้แหละอ่ามันก็เลยมีคำศัพท์ประหลาดขึ้นมาให้ได้เรียนรู้กันเพิ่ม อันนี้คือสุนัขจิ้งจอกหรือว่าหมาจิ้งจอกใช่ไหมครับภาษาไทยสุนัขจิ้งจอก ภาษาอังกฤษก็คือ fox F O X fox สุนัขจิ้งจอกภาษาญี่ปุ่น kitsune K I T S U N E kitsune หมาจิ้งจอก fox kitsune yeah แล้วอีกคำหนึ่งแถมไปก็คือคำว่าหน้ากากนะครับหน้ากากภาษาไทยภาษาอังกฤษ mask M A S K mask หน้ากากภาษาญี่ปุ่นจะคล้ายๆภาษาอังกฤษเลย mask M A S U K U mask อ่าหน้ากาก mask mask คราวนี้รวมกันหน้ากากหมาจิ้งจอกครับหน้ากากสุนัขจิ้งจอก fox mask หน้ากากหมาจิ้งจอก fox mask kitsune mask kitsune mask เย้ ได้ยังได้ยังไอหนึ่งรอบหน้ากากหมาจิ้งจอก fox mask kitsune mask yeah ต่อไปเรามาดูดาบด้านในกัน Yes สุโกย ดาบด้านในก็เช่นเคยครับใบดาบใบมีดอันนี้เป็นโลหะเป็นเหล็กนะครับผมทำสีขอบด้านบนมาเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีเหล็กธรรมชาติปัดเงามาชิ้นส่วนที่จับใบดาบตรงนี้ก็เป็นเหล็กนะครับสีเงินอ่าสวยเลยครับ ของซาบิโตะ รู้สึกว่ามันจะหนักกว่าคนอื่นนิดนึงน้ำหนักแล้วก็มีความรู้สึกว่าใบมีดเนี่ยมันหนาแล้วมันก็จะใหญ่กว่าของคนอื่นด้วยนะ คล้ายๆอารมณ์ของ โคคุชิโบกับโยริอิจิเลยเออซาบิโตะอันนี้ แต่คราวนี้มีข้อสงสัยหนึ่งข้ออันนี้ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อยว่าซาบิโตะเนี่ยกับ makomo เขาตายไปตอนที่เขาไป แข่งด่านก่อนที่จะเข้าหน่วยพิฆาตอสูรใช่ไหมครับที่โดนปีศาจอสูรตัวใหญ่ๆฆ่าตายที่เขามาช่วยทันจิโร่ฝึกให้ผ่าหินให้แตกเพราะว่าเขากลัวทันจิโร่ก็จะโดนฆ่าตายตอนไปแข่งด่านนั้น คราวนี้ คำถามว่าซาบิโตะ ก็ไม่ได้เข้าหน่วยพิฆาตอสูรไม่ได้เป็นเสาหลักแน่นอน แต่ทำไมเขามีดาบดาบเล่มนี้มาได้ยังไง เออสอง เขาก็มีแกะสลักภาษาญี่ปุ่นมาอากิเมะเซสึเหมือนกัน ทั้งที่เขายังไม่ใช่เสาหลัก อันนี้เป็นยังไงใครรู้คอมเมนต์ทีใน anime ในมังงะดีกว่า ในมังงะใครอ่านแล้วมีบอกไหมหรือว่าโรงงานมันมั่วมา <laughs> อยากรู้อยากรู้อันนี้อยากรู้จริงๆนะ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยครับ แล้วก็คราวที่แล้วหลังจากลงดาบของกิยูเวอร์ชั่นแรกไปก็มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าดาบกิยูเล่มนั้นเป็นของซาบิโตะคราวนี้ของซาบิโตะมาแล้วเรามาเปรียบเทียบดาบดูกันว่ามันต่างกันยังไงมา โอเคมาและนี่ก็คือของกิยูตอน อี พี ที่สองนะเวอร์ชั่นแรกบอกแล้วว่ากิยูมีอีกหนึ่งเวอร์ชั่นด้วยที่มาแล้วที่แตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยก็คือของซาบิโตะเนี่ย อ่ะเนี่ยเทียบไปดูเลยฝักดาบยาวกว่าก็คือปลายดาบจะยาวกว่านะครับ ชักออกมาให้ดูกันเลยนะนี่เลยชัดๆเอาซือบะเท่ากันตัวด้ามเนี่ยเท่ากันเลยแต่ใบดาบเนี่ย ของซาบิโตะยาวกว่าแล้วเห็นไหมครับความหนาของใบมีดของซาบิโตะก็หนากว่าของกิยูนะแล้วก็ที่เห็นได้อีกหนึ่งอย่างเลยชัดๆก็คือซือบะเป็นทรงเดียวกันก็จริงแต่คนละแบบแล้วก็คนละสีมีการตัดลายคนละอย่างกันนะครับของกิยูจะมีเส้นๆๆๆรอบๆของซาบิโตะจะเป็นเรียบๆเลยแล้วก็หนากว่าแล้วก็เป็นสีทองตัดกับเลือดหมูกิยูเป็นเลือดหมูตัดกับสีดำ เนาะด้านปลายก็เป็นทองกับเลือดหมู เชือกไนล่อนพันด้ามดาบก็คนละสไตล์คนละแบบเลยครับต่างกัน คราวนี้เรามาลองดัดดาบของซาบิโตะกันดูท่าทางมันดูแข็งแรงมันดูหนามาก อือหือนี่ไงมันโค้งได้นิดเดียวเลย เหล็กคาร์บอนอันนี้หนาแข็งแรงเลยของซาบิโตะว้าว อืมแจ๋วเลยนะครับ แล้วก็เช่นเคยน้องๆครับมันไม่มีคมนะครับดาบอันนี้เป็นงานคอสเพลย์เป็นของเล่นนะครับผมแต่มันเป็นเหล็กก็ทำให้ก่อเกิดอันตรายได้นะถ้าเอาไปเล่นกันแรงๆเล่นกันพลาดขึ้นมานี่ก็มีเจ็บตัวกันได้นะครับฉะนั้นไม่แนะนำให้เอาไปเล่นแรงๆกันเอามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตั้งโชว์นะแบบนี้สวยๆเท่โพสต์ลง Facebook ลง ไอ จี ได้ยอดไลค์กระจายแน่นอนแบบนี้ yeah คลิปนี้ไม่ได้บอกตอนต้นว่าจะบอกราคาบอกที่ซื้อบอกโค้ดส่วนลดตอนต้นคลิปเพราะว่าบอกไปแล้วหลายๆคนก็ไม่ดูดูยังไม่จบก็คอมเมนต์มาถามพี่เท่าไหร่ครับซื้อที่ไหน <laughs> เหมือนพี่นะกว่าจะหาของเจอแต่ละชิ้นเนี่ย search หาค้นหาข้อมูลค้นหาแหล่งที่ซื้อเปรียบเทียบราคาไม่ใช่อยู่ดีๆจะซื้อจะซื้อจะซื้อแล้วตัดสินใจเลยทันทีมันต้องค่อยๆคิดก่อนสตังค์มีอ่ะใช้ได้แต่ต้องใช้สติด้วยก่อนจะซื้ออะไรคิดให้ดีว่ามันซื้อมาแล้วมีประโยชน์ยังไงจะใช้อะไรกับมันทำอะไรกับมันมันมีคุณค่ากับเรายังไงนะครับผมดาบของซาบิโตะเล่มนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่ากับของหลายๆคนเลยยาวกว่าด้วยฝักดาบเป็นไม้ด้วยเหล็กหนาด้วยคุ้มมากๆเล่มนี้วู้ถ้าใครอยากได้ก็ไปจัดเลยครับที่เพจ Super Hero Shop นะครับไป pre-order กันได้เลยใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมบอกไปว่าดูมาจาก YouTube ดูมาจาก TikTok ของพี่ ดี เจ Ten Smith นะครับอันนี้ก็คือโค้ดส่วนลดไปบอกที่ร้านเขาเลยแล้วก็จะได้ลดเล่มละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็จะเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น yeah โอเคจบแล้ว อี พี ที่ สิบสอง กับซาบิโตะนะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับกดให้เลยตอนนี้เพราะว่าเราจะใกล้ถึง หนึ่งหมื่น Subscriber แล้วนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ต่อไป อี พี ที่ สิบสาม จะมารีวิวดาบของ คานาโอะเย้สาวๆหลายคนรอดูดาบของคานาโอะอยู่นะครับผมติดตาม อี พี ต่อไปได้เลยที่นี่ ดี เจ Ten Smith Channel tencave House of Toys มาตาเนะ ซาโยนาระ